DEADMOUNT DEATHPLAY หนึ่งในการ์ตูนแอคชั่นแฟนตาซีที่น่าจับตามองในซีซั่นนี้ นอกจากการ์ตูนกระแสหลักแล้วทั้งดาบพิฆาตอสูรและสุขาวดีอเวจี หรือแม้แต่เกิดใหม่เป็นลูกโอชิก็ตาม กับเรื่องราวของอดีตเนโครแมนเซอร์ มหาเทพผู้วายชนม์นั้น ได้ทำการต่อสู้กับผู้บดขยี้หายนะ และการต่อสู้นั้นทำให้เขาได้ใช้วิชาบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเกิดใหม่ และการเกิดใหม่นี้ทำให้เขาสามารถไปเกิดใหม่ได้ และสถานที่ที่เขาเกิดนั่นคือประเทศญี่ปุ่นที่ชินจูกุ แต่การเกิดใหม่ในครั้งนี้นั้น เป็นการเกิดใหม่เพื่อไม่ใช่การหลบหนีแต่เป็นการเพื่อจะหาความสงบสุขนั่นนี่เอง และความสงบสุขที่ทางมหาเทพผู้วายชนนั้นต้องการหาเขาจะสามารถหาเจอได้หรือไม่ ในยุคปัจจุบันที่เมืองชินจูกุแห่งนี้เขาจะพบเจอกับความสงบสุขและความสุขได้หรือไม่ ก็คงต้องติดตามในเรื่องราวของ Death Death นะครับ ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่าน พบกับผมวิวิจาชง Vind to Go วันนี้ในช่วงรายการแนะนำของเรื่อง Death Bound Death Play นะครับ หลังจากที่ผมเพิ่งดูไปและผมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะแนะนำให้กับผู้ชมหลายท่านที่อยากจะดูเรื่อง Death Bound Death Play และเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่น่าจับตามองมากๆในซีซั่นนี้ นอกจากการ์ตูนกระแสหลักที่ผมพูดไปในตอนช่วงเนื้อเรื่องย่อไปก่อนแล้วนั้นทั้ง สาม เรื่องที่อนาคตเดี๋ยวผมขอให้มันไปตอนไกลก่อนแล้วผมจะกลับมาทำอย่างแน่นอน แต่ผมอยากแนะนำกับการ์ตูนอีกหลายๆเรื่องที่สนุกแต่โดนกระแสหลักไปทำให้คนไม่ค่อยพูดเยอะแต่การ์ตูนพวกนี้มันมีของดีอยู่ที่ผมอยากให้กับผู้ชมหลายๆคนที่อาจจะสนใจการ์ตูนกระแสหลักก็จริง แต่ว่ายังมีการ์ตูนพวกนี้แหละที่ยังน่าจับตามองอยู่นะครับ เรื่องแรกที่ผมอยากจะพูดถึงกับเรื่อง Death Bound Death Play นั่นคือซูโอที่ทำของเรื่อง Death Bound Death Play ซูโอนี้มีชื่อว่าซูโอ Geek Toys นะครับ ซึ่งซูโอนี้ถ้าพูดแบบตรงๆ ผมก็รู้จักเขามาพักหนึ่งแล้ว แต่ถ้าพูดถึงการ์ตูนที่ผมรู้จักซูโอนี้จริงๆ จะมีประมาณ สอง เรื่องที่ผมได้ดูแล้วล่ะ นั่นก็คือ Days Alive ที่อยู่ในซูโอของ Geek Toy และบอกเลยว่างานคุณภาพดีอย่างมากๆ อีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องเราผู้กล้าระแวงสังคมร่วมกู้โลก ซึ่ง สอง เรื่องนี้เป็น สอง เรื่องที่ผมดูแบบจริงๆจังๆที่เป็นผลงานของซูโอ Geek Toy ซึ่งซูโอ Geek Toy นั้นเป็นสิ่งในซูโอที่ถามว่าเป็นซูโอใหญ่ไหมก็ไม่ใช่ใหญ่ไปอยู่เป็นซูโอกลางๆเล็กๆด้วยซ้ำซึ่งผลงานส่วนใหญ่ก็แบบดีขึ้นขึ้นลงๆ เพราะว่ามันก็มีผลงานที่ดีมากๆ หรือบางผลงานที่ผลงานอยู่ระดับกลางๆหรือบางผลงานเรียกว่าบางครั้งก็งานเผาได้เลย แต่โดยภาพรวมของซูโอ Geek Toy ในการทำผลงานของ Death Small Display นี้ขอชื่นชมเลยนะครับว่าคุณทำฉากแอคชั่นและองค์ประกอบต่างๆ ได้ดีอย่างมากๆกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าผลงานใหม่ล่าสุดนี้ของซูโอ Geek Toy ทำผลงานได้ดีจริงๆ สนุกทั้งการเล่าเรื่องและการระดับเรื่องราวต่างๆ ที่มันต่อเนื่องและ smooth และน่าติดตามอย่างมากๆ ทีแรกผมก็รู้สึกว่าซูโอ Geek Toy จะสามารถงานแบบนี้ได้จริงๆหรอ เพราะผมก็มีเพื่อนบางคนที่เขาเป็นแฟนเรื่อง Death Small Display ก่อนอยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วค่อยมาหวังว่าเอ้ยแอนิเมชันจะทำได้ดีแบบนั้นหรือเปล่า ในฐานะผมที่ผมเป็นคนที่ดูแอนิเมชันอย่างเดียวต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเรื่อง Death Small Display นั้นงานคุณภาพดีอย่างมากๆเลย ในณตอนนี้ที่ผมกำลังดูอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ผมบอกเลยว่างานคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคใช้ได้เลย และการเดินเรื่องต่างๆที่ผมชื่นชอบอย่าง มากๆ เพราะการดำเนินเรื่องของ Dead Mount Death Play เนี่ยอาจจะมีความจริงจังบ้างในตอนแรก แต่ตอนแรกนั่นแหละเป็นการโชว์ถึงสิ่งที่จะเป็นหลังจากนั้นของเรื่องราวนั่นก็คือ มันจะมีความเท่ความตลกความซีเรียสและความดราม่าในเรื่องราว แต่มันจะตบด้วยมุกมุก bad joke ซะส่วนใหญ่มุก bad joke ก็คือมุกบางอย่างที่มันไม่ควรจะเล่น แต่มันกลับเป็นจุดที่ตลกเฉยเลย อย่างเช่นผมยกตัวอย่างมันมาอยู่ในตอนที่หนึ่งด้วยซ้ำแล้วผมชอบอย่างมากๆแล้วทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันมีของแล้วมันดีจริง ๆ และมันสนุกอย่างมากๆนั่นคือ ตอนช่วงหนึ่งที่ตัวพระเอกของเรานั้นได้เกิดใหม่มาอยู่ในเมืองชินจูกุแล้วนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอตัวร่างกายใหม่ที่เขาได้เกิดใหม่เนี่ยมันมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างที่เขาถูกตามไล่ล่าและถูกฆ่าและเสร็จแล้วพอเขาสวนกลับไปสู่นักฆ่าที่จะฆ่าเขาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ด้วยความที่ตัวละครมหาเทพวายชนนั้นเขานึกว่าอยู่ในโลกแฟนตาซีเหมือนเก่าปกติแล้วโดนแค่เนี้ยมันไม่ถึงตายหรอกมันจะมีเวทมนต์รักทรงรักษาแล้วทำให้แผลหายได้พระเอกเลยพูดว่าเอาล่ะฉันรู้ว่าเธอยังไม่ตายนะมาสู้กันต่อและหลังจากนั้นก็เงียบตึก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 แล้วเสร็จแล้วเงียบปุ๊บปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเอ้าไม่อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะฉันยังไม่ถามข้อมูลกับเธอเลยไม่นะจะทำอะไรลงไป เออเออครับครับ <laughs> นั่นแหละทำให้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าดูได้เพลินๆและสนุกจริง เพราะว่ามันมีมุกอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ และตอนสองเนี่ยยิ่งชัดเลยมันจะมีมุกอะไรแบบเนี้ยคือมันจะมีความดราม่าแอคชั่นและความสุขในข้างใน และมันจะมีความแก๊กแป๊ะโจอีกที่มันทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันมีเรื่องที่บางครั้งน่ะถ้าจบแบบจริงๆเป็นเรื่องราวนั้นมันดราม่ามากๆนะครับทั้งเรื่องราวในอดีตของอดีตผู้วายชนที่ทำไมเขาถึงต้องการความสงบสุขอย่างมากๆจนเขาสืบค้นและหาเวทมนต์นี้มาและต้องใช้เวทมนต์นี้ในถูกที่ถูกเวลาและถูกจังหวะอย่างมากๆเพื่อให้ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งอีกโลกหนึ่งของเขาที่เป็นโลกแฟนตาซีของเขาได้ตายไปจริงๆเพื่อที่เขาจะสามารถเกิดใหม่มาอยู่ในโลกแห่งนี้ได้แล้วหาความสงบสุขให้กับตัวเขาและความหมายที่การหาความสงบสุขของเขานี่แหละที่ทำให้ผมชื่นชอบในตัวละครนี้อย่างมากๆเพราะตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครแบบแนวจอมมารหรือจอมปีศาจที่ยึดครองโลกแต่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เขาแค่ต้องการความสงบสุขในชีวิตแค่นั้นเองมันเลยทำให้เรื่องราวและหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันก็จะมีความสนุกสนานความดราม่าและความตลกเข้ามาในเรื่องราวที่ทำให้เรื่องราวมันกลมกล่อมอย่างมากศัตรูเมื่อวันวานอาจจะกลายเป็นมิตรเราในวันนี้ก็ได้หรือจะมิตรเราในวันนั้นสู่ศัตรูในอนาคตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนี่คือเรื่องราวของ Death Mount ที่มันทำให้ผมอยากติดตามการ์ตูนเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆจริงๆว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเพราะความสนุกที่มันใส่มาในเรื่องนี้มันน่าติดตามจริงๆนะครับบวกกับตัวละครต่างๆที่มันน่าสนใจทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละตัวละครที่ทีแรกนั้นเราอาจจะคิดว่าตัวละครนี้เป็นศัตรูแต่ที่ไหนได้ตัวละครนี้แหละอาจจะแปลเปลี่ยนเป็นโคตรมิตรแท้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับนี่คือความรู้สึกต่างๆและหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะแนะนำให้กับผู้ชมหลายๆท่านที่อยากได้การ์ตูนดีๆอีกหนึ่งเรื่องนอกจากการ์ตูนที่เป็นกระแสหลักทั้งสามเรื่องแล้วอยากให้การ์ตูนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับผู้ชมทุกท่านที่อยากจะดูการ์ตูนในซีซั่นนี้นะครับกับเรื่อง Death Bound Death Play นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่อง Death Bound Death Play ก็สามารถดูได้ผ่านทาง AniOne AniOneThailand และ ทาง bilibili นะครับสามช่องทางนี้ผู้ชมสะดวกในช่องทางไหนก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับ และก็รูปเล่มก็สามารถซื้อได้ผ่านทางสำนักพิมพ์ เอ็น อี ดี หรือ เนส นะครับเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์ไปไม่นาน แล้วก็คงอีกไม่ช้าก็คงออกไปรูปเล่มแล้วในไม่ช้านี้ของเรื่อง Death Mount Death Play แล้วอยู่ในค่ายเนสด้วยบอกเลยว่าถ้าความสนุกจากในเวอร์ชันอนิเมะแบบนั้นแล้วผมคิดว่าในมังงะทางบริษัทเนสก็คงแปลได้อย่างสนุกสนานเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็ถ้าใครชอบเรื่อง Death Mount Death Play ในตรงจุดๆไหนบ้างก็สามารถพิมพ์กันได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่อง Vind to Go ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงจุดๆนี้ขอบคุณและบายครับ